อ๋อสวัสดีครับอยู่กับ fern flywide นะครับนี่เป็นการ์ดของเซนนะครับอนุเคราะห์มาให้ fern flywide กับภูผาเล่นนะครับวันนี้เฟิร์นไม่ได้เล่นเองนะครับเฟิร์นเป็นผู้บรรยายที่ดีครับให้ภูผาที่มีศักยภาพที่ดีกว่าเล่นไปละกันนะฮะตอนนี้อยู่ดิวิชั่น 6 หลังจากที่เซนท้อแท้ในชีวิตครับ ได้การ์ดดีมาแต่ว่ายังจมปลักอยู่ในดิวิชั่น 8 ก็เลยเฟิร์นเลยขอบอกว่าขอได้ไหมเดี๋ยวช่วยพาขึ้นชั้นให้นี่ครับการ์ดคู่แข่งโอ้โหลูคาคู เดอปายวอลคอตดูว่าภูผาจะรอดหรือเปล่ารอด ไหม
Played three and lots of positives, Alan, about this team.
รอดรอด ซีซั่นนี้
รอดนะ
จอย
Possible
โอ้ โลโก้ เลสเตอร์ครับช่วงนี้
title winners, do you think? I think so.
เป็นทีมที
The way that they've played so far, there's some good characters within the team
่ถูกใจคน ไทยจริงๆครับฟอร์มดีจริงๆแล้วก็สร้างปาฏิหาริย์
and plenty of players that are going to score a goal.
เป็นจ่าฝูงดูยาวๆแล้วกันนะครับว่า จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไหม คู่แข่งครับ 4-3-3 ภูผาก็จะ
Well, here is the team sheet for the home side.
เป็น 4-3-3 หลอ กลวงครับ 4-3-3 False9 นั่นเองนี่ครับ
Bernd Leno starts in goal. Sokratis Papastathopoulos starts with Robert Toprak as the centre-backs.
โรเบิร์ต เลวานฮะ รับหน้าที่เป็น ตัวห้อยไป
Arturo Vidal starts with Luis Gustavo in the middle.
ฮะ
ของ
Robert
แล้วก็มีฟองลิ
ลิเวอร์
Lewandowski is the main striker today.
เบลลี่ฮะ ดูครับการ์ดดีขนาดนี้ ถ้า แพ้นี่ก็ไม่รู้จะโทษอะไรฮะ
This is the away team lineup. Wilfredo Caballero plays in goal.
ตัวนิ้ว
โทษจอยละกันโทษอินเทอร์เน็ตด้วย
Angelo Ogbonna starts alongside Jores Okore in the heart of the defence.
<laughs> โอ้มีฟีเมโน่ นะแล้วก็แฟร์นันดินโญ่แจ็ควิลเชียร์
Jack Wilshere plays with Roberto Firmino in midfield. Romelu Lukaku is the sole striker today.
เราปัญหาแบ็กซ้าย ที่กระจอก
โอ้ยเก่งนะคุณนี่มันเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของบุนเดสลีกา นี่คุณต้องระวัง
วาดี
ลูคาคู
ลูกาคูมีวาดีไหมวะ
ไม่มีผมดูแล้ว
Well, this is always the great moment. The ball's on the centre spot and we're all ready to go.
ตอนนี้ครับ ก็คู่แข่ง ได้เคลียร์ก่อนเอาฮะเลี้ยงตามสเต็ปครับ
ครับเลี้ยวเข้าไป
ชินจิคากาวะนี่เฟิร์นแต่งการ์ดเป็นเมสโตรนะครับไม่ต้องเน้นวิ่งเร็วเน้นการครองบอลแล้วก็ จ่ายบอลรวมทั้ง การเลี้ยงนิดหน่อย นี่ฮะก็ไม่เสี่ยงครับก็แปะคืนหลังหน้าประตู คนนี้ถือว่าฟอร์มดีนะครับแบเลโน่นี่
There he's got the ball back.
ครั้งหนึ่งบาร์เซโลนาเคยอยากได้นะครับแต่ว่าเลเวอร์ไม่ขายก็เลยไปเอาแทสเตเกน
Daniel Opare.
โซกาติสโอปาเล่นี่โคตรวิ่งเร็วเลยครับของอัลส์บวก
โอ้ย โอ้ยโดนอะไรวะ
โอ้ยเกือบครับ
And no
<laughs> บอลไม่ contact เท้าครับ
direct threat to his goal this time.
จุ๊บหอย
ทำอะไร ครับ
He's got room to hit this.
อ๋อสงสัยนะครับภูผา เล่นไป
Referee giving the player the benefit of the doubt about that, but he's given the free kick.
แล้ว อาจ จะมี ติ๊งตองบ้างนะครับเพราะว่าอาจจะฟังเสียงเฟิร์นแล้วปวดหัว
พี่เสียวฮะพี่เสียว
เป็นพี่เสียวก่อน เอาครับยัง
They might open them up now.
ตั้งหลักไม่ได้นะครับ
โอ้ย
ภูผาผมว่าคุณ
And here's the shot.
ต้อง ดึงช้าสักหน่อย
Oh, great work by the keeper.
นะครับเขามาไล่สูงแล้ว
เตะทิ้งก่อนครับ
นี่ครับเตะทิ้งก่อนครับ คือใครลูกเกมมีปัญหานี่เฟิร์นก็แนะนำว่าเตะทิ้งก่อนเพื่อให้กองหลังลงมาเล่นเกมรับกันเรียบร้อยฮะ
Throw in here. Jack Wilshere. It's a great understanding here.
เอาครับโอ้วีดาว
เอาฟาว
ฮะฟาว
Nicely lined up for the set-piece specialist here with this free kick.
โอ้เดปายฮะ ของจริงนี่ฟอร์มตกนะครับ <laughs> หาสาระอะไรไม่ได้ครับเบอร์ 7ของแมนยูคนนี้ โอ้ฟรีคิก3คน ฮะโอ้ยิงเลียดฮะ
Hasn't been able to beat the wall.
สวยครับฟองริเบรี่ ชินจิครับโอ้จับ
เอ้ยโอ้ย
บอลไม่ติดเท้า
Terrific tackle.
นี่เฟิร์นติดการแล้วนะครับสงสัย ชินจิบอกว่ายังไม่ชิน
The shot's on!
ดี
As blocks go, that's a good one.
เอาครับ
ตั้งเกมไม่ได้ครับ ตั้งเกมไม่
Well, it's taken a
ยังตั้ง
ได้ที
touch there of the defender.
เกมไม่ได้ฮะ
It will be a corner.
มีเสียวอยู่ครับ ภูผาก็เป็นคนแบบ นี้นะครับว่าเดี๋ยวเขาตั้งได้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยิง
He's better usually at crossing than that. The defender who got there first quite easily, actually.
1-0เมื่อไหร่ เดี๋ยวรูปเกม อะไรๆมันก็จะดีเอง โอ้โห
Goalkeeper hangs on.
รู้สึกว่าหลายๆนัดภูผาบ่นนะครับว่าทำไมนายประตูไม่เหนื่อยนัดนี้คงได้ออกแรงแล้วก็เหนื่อยแล้วครับ นี่ douglas costa นี่ fern flywide ตั้งเป็น stay forward นะครับเพราะว่าไว้รอจังหวะการเล่นโต้กลับครับนักเตะวิ่งเร็วแล้วให้ขึ้นสูงไปเลยไม่ต้องมาเล่นเกมรับ
Looking for Ribery. That's going to run on through to the goalkeeper.
ส่วนเลวานนี่เล่น false 9นี่เฟิร์นเคยไปอ่านเว็บต่างประเทศนะครับเขาก็แนะนำมาว่าการเล่น false 9ให้ตั้งเป็น
Arturo Vidal.
target man แล้วก็ ในส่วนของการวิ่งทำทาง นี่ให้เป็น
Angelo Ogbonna.
stay central แล้วกันเพราะว่า
Roberto Firmino.
ไม่ต้องวิ่งถ่างออกไปมา
Well, it's got away from him.
คือเน้นอยู่ตรงกลางดีกว่าเน้นมาเป็นตัวล้วงบอล เอาครับ18นาทีก็เริ่มครองบอลได้แล้ว
Daniel Opare.
นี่ครับเห็นไหมฮะเลวานจะลงมาเชื่อมเกมลุกตรงกลางนะครับนี่ครับดักลาสครับทำลายฮะ
เอาไปเลยครับ
For the goal.
ลูกนี้นะครับ เขาตั้งใจฮะคือบางทีฟีฟ่านี้นะครับคือ ลองยิงดูบ้างครับยิงแบบคนใจแคบครับยิงเสาแรกไปเลยมีโอกาสเข้าเหมือนกันฮะ
ยิงจ่อยิงยัดไปเลยครับ
ใช่ครับยิงจ่อๆนี่ยัดเต็มหลังตีนไปเลยฮะนี่ครับ 1-0 ดัก
Player should not have been allowed to score from there.
ลูกเกม
ลาสคอสตา
ลูกเกมเป็นรองครับ
And that has opened the scoring.
ใช่ฮะลูกเกมเป็นรองสกอร์นำ
1-0 here.
แล้วก็มีคนถาม skill บ้างไหมภูผาไม่สนครับภูผาชอบสกอร์
Towards Lewandowski.
สวยครับเลวาน ดึงบอลลงมาได้ฮะ นี่เซน ติดการ์ด hunter นะครับเพราะ
Got his shot off now.
ว่าเซนเขาชอบอะไรที่มันเร็วแรง
The shot making the goalkeeper's job pretty routine.
แบบ Fast and Furious ฮะ
Saw that pass coming in midfield,
<laughs> ใน ฟุตบอล โต้กลับครับแต่ว่าพวกเฟิร์นไฟวานี่
made the intervention, and now
จะเน้นแบบว่านักเตะต้องมี
maybe he can push the team forward with his work on the ball.
การ บอลเลี้ยงติดเท้าหน่อย เห็นไหมฮะภูผาจะไม่เน้นวิ่งตรงๆมากเกิน
Very good passing from this team.
วีดาวฮะ
And now the shot!
ยิงครับโอ้โห
โอ้ขึ้นคาน
That's hit the bar and it's still in
ครับ
ถ้าคานเตี้ยกว่านี้อุ้ยคานสูงกว่านี้นี่ยิงเข้าแน่นอนนะ
play.
สวยครับวีดาว
Shots on here.
ปั่นโค้ง
Straight at the keeper.
โอ้ยติดบอลติดเท้าครับ
วีดาวบอกว่า กูทำในสิ่งที่ไม่ถนัดครับวีดาวของจริงนี้เน้นยิงหลังเท้าอย่างเดียวครับ โอ้โหนักวิ่ง100
Here's Walcott.
เมตร ครับ
Wasn't very good control. They've lost the ball.
แฟน อาร์เซนอลนี่
โอ้ย
อาจจะไม่ชอบใจนิดนึงครับเพราะว่าเขาวิ่งเร็วอย่างเดียวแต่ว่าเขายิงคม
There was danger, but he's cleared it.
เลวานฮะไม่ได้ ชิจิคากาวะL1 สามเหลี่ยม แล้วก็หลายคนนี่มีปัญหาการจ่ายบอลนี่เฟิร์นจับหลัก FIFA 16 ได้นะ
It's looking good, this move.
ครับก็แนะนำว่ากด L2 ก่อนแล้วก็ แต่งบอลให้
Good play,
ติดเท้าแล้วก็พยายาม
but they've lost the ball now,
ครองบอลในเท้า
and the opposition can get at them.
ที่นักเตะถนัดนะครับแล้วก็
โอ้ยแรงไป
It's gone out for a throw.
จ่ายในมุมที่นักเตะ เขาถนัดมุมนั้นแล้วจะจ่ายบอลค่อนข้างแม่นยำสวย
Theo Walcott has seen a pass, cut it out,
ครับคาคาว่า
and in the wing area now can maybe attack.
โอ้เลือกเลย ครับว่าจะเอาใคร
It's a quick break.
ทำลายฮะ
And shoots!
โอ้ย
Terrific stop!
คุณต้องแต่งเข้าเท้าซ้ายมันถึงจะยิงเข้า
แต่โชว์ล็อกลบหน่อย
อันนี้โชว์กากครับไม่แนะนำให้เลียนแบบ โปปาเร่ฮะ หลุยส์กุตาโว ขึ้นสูงครับ โอ้โหได้แน่นอนฮะ
Here's the cross.
โอ้ ย
โอ้แม่งนำประตูดีครับยิงครับโอ้ย
Tries to punch it away. Here's the shot. Well, that's a good block.
โอเคครับรูปเกมนี่ ช่วง15นาทีแรกนี่อาจจะเป็นภูผีฮะ พอผ่าน
It's a great run over the slide tackle.
ช่วง15 นาทีไปนี่ฮะภูผาที่เราคุ้นเคยกัน
Roberto Firmino.
โชปลักบอกว่าหลังจากนี้ไม่ค่อยได้โชว์อะไรสักเท่าไหร่
Toprak.
โซกราติส คนนี้ก็ใครเล่นลีกบุนเดสลีกานี่ซื้อกันเยอะนะครับเฟิร์นถือว่า
Daniel Opare.
มีการวิ่งที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็เข้าบอล
Brilliant team play this,
ผมว่าเข้าแม่นยำนะโอ้ดักก
with the passing, the movement off the ball to make
ลาสครับติดใจเสาเดิมครับ
clear. He's kept it out.
โอ้ไปเข้าตรงนี้
โอ้ดีไซก้อยฮะแต่ว่า ทำอะไรไม่ได้ฮะทำประตูเซฟได้
This could be a chance.
แน่นอนครับโอ้ย
โอ้ย
Out in front of goal.
หลุยส์กาตาโวขึ้นสูงไปนิดนึงนะฮะอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆครับสงสัย
Real good contest between these two as they jostle for possession.
ติดใจเห็นเพื่อน ยิงไม่ได้อยากยิงบ้าง ของริเบรี่ฮะ โอ้หลุยส์กาตาโวออกมาทางมาเล่นริมเส้น
Franck Ribéry.
โอ้ โอ้ยอะไรวะ
Roberto Firmino.
ไม่ทราบครับ
It's a bad pass.
เราต้องลำดับการจ่ายบอลใหม่ฮะบางที
He's given it straight to the opposition.
เราจ่ายฟุตบอลไปแล้วอาจจะนักเตะเติมพอดีไม่ต้องจ่ายให้
He's gone and won the ball
มันฮะเดี๋ยวมันจะวิ่งลงมา เองฮะ
with a very good tackle.
อันนี้เฟิร์นเดา ชินจิคากาวะ
Shinji Kagawa.
โอ้โห
Romelu
เกมบีครับ
แม่ง
Lukaku.
ลูคาคูอะ
Daniel Opare.
เดี๋ยวมีคนถามเขาว่าชินจิคากาวะไปอยู่ดอร์ทมุนด์เป็นไงบ้างที่เฟิร์นได้ดูถือว่า โอเคนะครับเริ่มที่จะ ใกล้เคียงกับ
Well, the referee has signalled for half-time.
ชินจิคากาวะสมัยที่อยู่กับเจอร์เก้นคล็อป ครั้งแรกนะครับอาจจะ ไม่พิ้วแบบสมัยก่อนแต่ว่าเริ่มมีการทำประตูได้โอเคจบครึ่งแรกครับภูผานำ 1-0 นี่ครับมีการขยับครับ
แรงหมดแรงหมด
เชิญ ลุยกุตาโวออกไปครับแล้วก็เอาเดอมิชาก้ามิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ลงมาแทนคนนี้จะเด่นเรื่องการจ่ายบอลแล้วก็การเข้าแย่งบอลนะฮะมีข่าวกับเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกัน
Well, that's what substitutes are for, to be used.
นี่ครับหน้าตา ถือว่าหล่อเหลานะฮะ
We've got one coming on now.
กับชับปุยฮะรู้สึกว่าเล่นรุ่นเดียวกันด้วยที่เฟิร์นเคยอ่านสกู๊ป
So the referee's happy. The players are in position. The second half gets underway.
ไม่ต้องถามนะครับว่าใครเก่งกว่านะฮะ <laughs> ริคาโด โรดริเกส
Now Ribéry.
วันนี้ยังไม่โชว์เปิดบอลนะฮะ
Looking for Vidal.
วีดาว โอ้โหจับบอลไม่ดีฮะ
อย่าไปครับ
สวยครับ
เฮ้ย
โอ้โหแม่ง
วนได้
เกือบไปฮะนี่เลี้ยงวนบ้างนะ ครับพอเจอใครมาไล่
Granit Xhaka.
เยอะนะครับ
Here comes the support.
โอปาเร่ขึ้นสูงบ้างฮะ
Daniel Opare.
โอ้ยได้อยู่
ดักลาสครับ
จับบอลยังไงครับ
<laughs> ดักลาสบอกว่า
จับบอลอะไรครับ
กูไม่ถนัดจับบอลเท้าขวาครับก็เลยจับไม่ดี
Baba.
โอเค ให้เขาตั้งเตะมาใหม่
ตั้งเตะนะ โอเคครับลูคาคูของเขาได้บอลครับแล้วก็นี่ฮะ แทงสามเหลี่ยมแบบ
If he had a cap on, he could have thrown it on the ball.
นี้ก็ เสร็จแบเรโน่ครับ
It's that simple for the goalkeeper.
นี่ครับก็กระจายบอลออกไปทางข้างครับโอ้ยดูบอลดีมากครับแล้วก็เบิ้ลกับตัวโอครับ ถ้าบอลกระดอนอยู่
I think that's a good performance, isn't it, Alan, from him in the first half?
จะทำให้เราเล่นได้ เร็วขึ้นนะฮะ
Well, he played really well, didn't he? And he got himself a goal to put his team
โอ้โห
โอ้ย
ahead. He'll be pleased with that first 45 minutes.
เอาละสิครับนักวิ่ง 100 เมตรชายครับทีโอวอลคอต ดูครับว่าเขาจะทำอะไรนั่นแหละครับเลี้ยงตัดเข้าในนี่ครับเครื่องหมายการค้าภูผาครับเสียบดีเหลือเกินฮะ
Lifting possession to the opposition now.
นี่เป็นสิ่งที่เฟิร์นไม่ค่อยถนัดนะฮะนี่ครับ
มาครับหลุดแล้วครับ
เฟิร์น วางเป็น stay forward ให้นะฮะเห็นไหมฮะว่ารุนเดียวนะครับอ๋อโชว์ล็อกหลบครับยิงให้เข้านะครับ
Oh, it could be it. Shot on!
<laughs> ล็อกหลบดีแต่ยิงเฮงซวยนี่เฟิร์นด่าแม่งจริงครับ
เรียบร้อยครับง่ายๆครับพรุ่งนี้
The replay, the keeper's hardly ever in shot.
ง่ายๆนี่ ครับคือ เวลาเล่น 4-3-3 เฟิร์นแนะนำนะครับ
So far away from his base end.
ว่าใน กองหน้า 3 ตัววางสักตัวให
Had a simple task.
้ไม่ต้องลง มาเล่นเกมรับ
That's right. Not many times you get a completely open goal like that, but
นะครับเราอาจจะได้ โต้สวยๆใน ลักษณะแบบนี้นะครับ
this was one of them.
Restarting at 2-0.
เดี๋ยวปรับยังไงไปดูที่ instruction นะครับ
Go back to the goalkeeper here.
ปรับได้
Can't blame him for that.
โอ้โหช็อตยิงเยอะนะครับภูผา ไอ้คู่แข่งตัวนี้นะครับ
Daniel Opare.
<laughs> เล่นเสียวแค่ช่วง 15 นาทีแรกครับ
Well, that is a cheap piece of play to give the ball away like that.
พอ หมดโปรโมชั่น ปั๊บแล้ว ไม่ทำอะไรให้ภูผาหวาดเสียวแล้วครับ
โอ้ยเบาไปอ่ะ
Well, he's got the ball there and dealt with the danger, really.
แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับ
Vidal.
โหมดนี้นี่มีอะไรที่
Here's an opportunity, maybe.
คาดเดา ยากโอ้โห
Got his shot off now.
โอ้ยไม่เข้าได้ ไง
Not much in that. It was a whisker wide of the post.
เกือบไป เกือบยิง เข้าแล้ว โอ้เขาใช้นายประตูวิลลี่กาบาเยโร่นะครับโอ้เฟิร์มไม่เห็น ฤดูกาลนี้นี่แทบจะไม่เห็นเขาลงเลยนะครับเพราะว่าเจ้าฮาร์ดจองนานมากเลยครับ
Roberto Firmino.
หัวนะครับ
เอาครับภูผาก็แบบนี้ฮะคือเห็นว่าครองบอลนานไปก็เบื่อแล้วฮะเลยใจกว้างให้คู่แข่งเขาได้บอลมากบ้างครับ
Now Ribéry.
โอ้ไดโต้ครับโอ้นี่ระดับริเบ
Franck
นี่ครับไหลมา
รี่ครับ
Ribery.
หรอกครับ
skill 5 ดาวก็มีอะไรบ้างฮะ
โอ้โห ติดครับ
Well, it looked promising there in that wide area, but the defender's done well.
ไม่มีครับ ตื่นเต้นฮะไม่ได้เลี้ยงริเบรี่มา
Roberto Firmino
นานฮะ
got away from him.
บุกแต่ทางขวานานไปฮะ
Out wide it goes to Ribery. Ricardo Rodriguez.
ริเบรี่นี่ผมว่าพออายุเข้าหลัก 30นี่เป็นนักเตะอาภัพมากเลยครับฤดูกาลที่
Great work by the goalkeeper. The ball is his and he's made sure he's protected it.
แล้วเฟิร์นจำได้ว่าเล่นไม่กี่นัดเองนะฮะ ถึง10นัดไหมไม่รู้นะครับ เจ็บยาวนานเหลือเกิน
Place to try and hit it now. Go for the shot.
นี่ครับเลวานฮะ 3-0 ครับระดับเลวานหลุดในกรอบยิงยังไงก็ควรจะ
Lewandowski. Feel sorry for him, absolutely.
เข้า ครับ
He hit that
เขาใจร้อน
Just had to get in a hand on it.
ใช่ครับดีครับอาจเจออะไรง่ายๆมันก็เก็บแต้ม
I don't think we expected this. Such a one-sided affair, but look at the scoreline.
ง่ายครับ
จุ่มหอยนะครับระวังพลาด
เอาครับวอลคอตบอกว่ายั่วแล้วครับอ๋อ
โอ้มีโจสกิลครับ
Lukaku.
มีโชว์ skin นะฮะ เขาไม่โชว์สกอร์นะครับ
Strong tackle to break up the play. Arturo Vidal.
ลูก L1 สามเหลี่ยมครับไม่เห็นมานานฮะ ลูกนี้นี่ปกติแก๊งเราจะใช้น้อยนะครับคนที่ใช้เยอะที่สุดก็คือเซนนะครับ
Roberto Firmino. Can't keep the ball at the moment.
เจ้าของทีมนี่เองนะครับเจ้าของทีมรายใหญ่ พวกเรา
ประธานสโมสรครับ
ใช่เป็นประธานสโมสรพวกเรานี่เป็นผู้จัดการทีมนะครับ เราเป็นผู้ช่วยฮะ
And that will end the threat, at least for the moment. Roberto Firmino.
เอาครับลูคาคูอุ้ย
It could be a chance.
โอ้ยเกือบโดน
อ๋อเกือบไปฮะให้ผู้รักษาประตูไ
Decent effort, just off target.
ออกแรงบ้างนะ
Yeah, unlucky.
ด้ยืดเส้นยืดสายบ้างฮะเดี๋ยว
But he got some power behind the ball, just not the direction.
จะไม่ได้เล่นแล้วเบื่อ
เปลี่ยนตัว
ไม่ครับภูผาเขาเล่นไม่ดีครับลูกเมื่อกี้เปลี่ยนตัวครับนักเตะแรงตกแล้วครับ ดูนะครับมานั่งสำรองมีใครบ้าง
ส่ง เด็กๆลงมาบ้างนะ
เฟิร์นไม่รู้จักนะครับนักเตะโคคอสซิกนี่ <laughs> อยู่ในลีกบุนเดสลีกานี่สตุตการ์ดหรือเปล่าไม่เคยเห็นฟอร์มเหมือนกัน
ผ่อนเกมนะ
เอมิลีมาคีตาเลียนครับ
เนี่ย
มาทาน douglas costa เอ็มคีตายานนี่วิ่งไม่เร็วนะครับ
Well, that is one of those performances you mark down as the levels you want to try and get to every game, but you can't do it.
ใครซื้อ การ์ดนี้ไปอย่าเข้าใจผิดนะครับว่า เอ็มคีตายานจะวิ่งเร็ว เขาเป็นประเภทแบบว่าเป็นปีกที่
He was brilliant.
หุบเข้ามาเล่นตรงกลาง
Yeah, he more than anybody else has contributed to this lead that his team have got at the moment.
เก่งครับ ยิงประตู คม จ่ายบอลโอเค
Toprak.
โอ้วางสวยครับ ไม่มีอะไรฮะ
เขา
Theo Walcott.
ดันสูงเราต้อง
เราต้องส่องไกลดูบ้างฮะ เป็น sniper ฮะ
Able to make a good interception. Daniel Opare.
สวยครับกระจายบอลฮะนี่ครับสัมผัสแรกก็เอ็มคีตายานครับ
กลับมา ทำไม
Well, the tackle there has led to a throw.
เคย ฟังช่องผู้บรรยายภาษาอังกฤษเขาจะอ่านเอ็มคีตาเลียนนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะอ่านว่าไงดีนะครับ
Robert Lewandowski.
วนครับวนครับ
วนครับ
โอ้โดนแย่งครับตัวที่ตีไม่ผ่านนะ
อันนี้อยู่ในวังวนครับ
Roberto Firmino.
<laughs> หาทางออกไม่ เจอ
He's moved in trying to
อะไรครับ
เอาเบียดได้ครับ ลูคาคู
jostle the opponent off his stride.
เด็กครับ
นี่นะครับถ้าเป็นการ์ดของทีม fern flywide นะครับกองหลังอย่างเซียนี่แล้วก็ ลออีกเลมี่นี่เอาลูคาคูไม่อยู่นะ
Ricardo Rodriguez.
เดี๋ยวมีชาก้าครับ ริคาโดโรดริเกสนี่ครับที่วิ่งจรวดเหลือเกินฮะ
โอ้ยเหลือ
โอ้ โห เบียดหาอะไรไม่ได้ครับวิ่งเร็วอย่างเดียว
And the ball's taken from them. They've lost it now.
โอเคครับลูก เกม
Arturo Vidal.
ดูดีเลยครับ
Lewandowski.
มีจ่ายบอลคลองบอลสวยงามครับ แล้วก็วนสักหน่อยฮะภูผาบอกว่าเริ่ม
Toprak.
ดิวิชั่นสูงขึ้นนี่คู่แข่งเริ่มมีฝีมือที่ดี จะพยายาม
Ricardo Rodriguez.
ไม่จ่ายบอลทะลุทะลวงไปข้างหน้าเน้นแบบว่า วนบ้างนี่ครับคอสติกโอ้โห
โอ้ย
ทำอะไรไม่ได้ฮะ
Theo Walcott.
เอาแน่ เปล่าเปล่า
Free kick here.
เราเสียฟาวครับ85 นาทีแล้วครับก็ ไม่มีอะไรผิดพลาดก็3
Kyle Walker.
แต้มแน่นอนครับ1,000,000%ครับ
Here's Walcott.
โอ้โหนี่ครับโอ้เสียสุดยอดนะครับเดี๋ยวเฟิร์นไฟวายต้อง
แต่เปล่าเสียไม่เสียจังหวะครับ
ใช่ครับให้มันแบบว่า
ของเกมครับ
วิ่ง ไม่ได้
It's good vision to be able to switch the play there.
ส่วนแบ็คนี่แบ็คตัวใหม่โอปาเล่นี่ fern flywide ติดการ์ด guardian นะครับเพราะว่าการ์ด guardian จะเพิ่มเรื่องของ defense แล้วก็ เรื่องของการจับ บอล dribbling
Punched away by the goalkeeper.
ผมคิดว่าแบ็คนี่ต้องมีการเติมแล้วก็ต้องมีการเลี้ยงบอลที่ติดเท้านะครับ
Players face another 2 minutes added on by the referee.
โอเค ไหมโอ้ ลุมกัน 3-4 ตัวครับโอ้ลูคาคูก็พยายามเหลือเกิน
โอ้
Well, here we are looking at the fans
<laughs> แต่ก็ไม่ได้เสียวอะไรฮะ
who are looking on in unbridled joy.
Yeah, and I think you've got to appreciate these matches because they don't come along
นี่ ครับก็แปะปกติครับเล่นให้มันจบไป
all too often.
จบแล้วครับ
Well, that confirms it.
3 แต้มที่
The final score, 3-0.
คนดูอาจจะรู้สึก ก็ไม่มีอะไร
Well, they've done it with a little bit to spare, and those 3 points give them
กดดันนะธรรมดาไปแค่หวาดเสียว 15 นาทีแรก
เราเสียวขึ้นแม็กครับ
mathematical safety.
Well, you could just see the tension
<laughs> พอภูผาเขาจับหลักได้เขาก็ จะรู้แล้วว่า
draining out of them because that is a huge win.
ควรจะเล่นแบบ ใดฮะ นี่ครับกองเชียร์บรรยากาศก็โอเคนะฮะทำ
นี่ อ่ะใครไม่เป็นน้องแหวนเนี่ย
Man of the Match ใครฮะ
ใครอ๋อเป็น
ดักลาสครับเพราะว่าเขาโชว์ลูกยิงเสาแรกครับ
ดักลาสคอสตาครับ แล้วก็ ล็อกหลบผู้สาวตัวครับ
ใช่ฮะ ก่อนนี้ให้ดูทีมเซนแบบว่าหอมปากหอมคอ guide ให้ดูว่าเจ้าของทีมประธานเขาควรจะเล่นยังไงฮะ
ครับ
เดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยเล่นแมตช์ถัดไปละกันนะครับ
โอเคครับ
ครับ